ก้องซด
พชร์มู สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พูดสิ
พบกับรายการก้องซดพชร์มูค่ะ
เขาให้พูดแค่ว่าก้องซด พชร์มูฉันพูด
ไม่เป็นไรแม่บอกเลยวันนี้พี่ก้องไม่อยู่หนูก็เคมรายการเลย
แย่งฉันพูดหมดเลยเอาวันนี้เดี๋ยวเราไปภาคเหนือกันดีกว่าไปชิมอาหารที่แบบโอ้ฉันชอบมากชื่อดังตอนนี้เป็นแบบว่าคนต่างประเทศชอบกันมากเลยนะอาหารชนิดเนี้ย่คือข้าวซอยนะฮะเป็นข้าวซอยสุริวงศ์นะครับว่าขอต้อนรับคุณโยนะครับคุณโย
เออเลิศ ถูกต้องแม
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ครับสวัสดีคั
บ
ะ
รับ
คุณ
ข้าวซอยสุริวงศ์ Uncle Tom Steakhouse ค่ะคุณขา
นี่น่าทานมากบนโต๊ะนะครับเดี๋ยวเราขึ้นเบอร์เลยไหมเผื่อท่านผู้ชมดูอยู่แล้วหิว
ถูกต้อง
ก็โทรสั่งไปทานได้นะครับที่ 081-812-7536 นะครับ
อ่ะ
ไลน์ก็อะไรอ่ะ ป
ปุ้ม
ุ้มอภิรดาอ่ะนะครับหรือว่า
เออต้องบอกว่าร้านนี้เป็นตำนานพี่พศขาเรียกว่าใครไปเชียงใหม่ไปภาคเหนือต้องเลยร้านนี้ต้องเช็คอินเลยนะ
ใช่ ใช่
สำคัญมาก
ฮะความเป็นมาของร้านเป็นไงบ้างครับคุณโย
ก็ร้านจะเริ่มต้นมาเมื่อตอน 40 ปีที่แล้วนะฮะโดยคุณแม่เป็นคนก่อตั้ง ก่อนหน้านั้นจะเป็นห้องแถวเล็กๆ อยู่ตรงประตูท่าแพ
อ่า
ที่เราตั้งชื่อว่าสุริวงศ์เนี่ยคือคนสมัยโบราณเขาจะตั้งชื่อร้านตามสถานที่ใกล้เคียงใช่ไหมแลนด์มาร์ค
อ๋อ อ๋อ
ข้างๆจะเป็นโรงภาพยนตร์สุริวงศ์เราก็เลยตั้งชื่อตามนั้นครับผมก็จะเป็น
40 ปี40 ปีที่แล้วฉันยังไม่เกิดเลย
ใช่
เออ
<laughs> ครับผม
เรียกว่าเป็นสูตรอาหารคือดั้งเดิมเลยของเหนือเหนือแท้
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ นะ
ๆคือตอนนี้มันหอมมากเลยจริง
น่าทานมากนะครับนอกจากมีข้าวซอยแล้วก็มีอะไรอีกไหมครับเนี่ย
เออ วันนี้มีอะไรบ้างคะวันนี้มีอะไรบ้าง
อันนี้อะไรเนี่ยครับอันนี้
อันนี้จะเป็นสตูนะฮะจะเป็นสตูเนื้อนะครับ
โอ้โหน่าทานมากท่านผู้ชมนี่สตูเนื้อ
ใช่ครับ
มีสตูหมูด้วยนะ
ใช่ครับ
โอ้ยสตูหมูนะคะ
สตูหม
ใชู่ครับ
คุณ
นะแล้วก็ความพิเศษของข้าวซอยคือข้าวซอยมันก็มีเยอะแต่ความพิเศษของทางร้านข้าวซอยสุริวงศ์เนี่ยมันแตกต่างกว่าจากที่อื่นยังไง
ครับ คือด้วยความที่ว่าเราเป็นสูตรต้นตำรับนะครับ
ครับ
เราจะพยายามเอาเน้นรสชาติที่จัดจ้านของเครื่องเทศสมุนไพร
อืม อืม
นะครับสูตรเข้มข้นต้นตำรับนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วมาผสมผสานกับยุคสมัยของปัจจุบัน
อืม
นะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าอย่างที่พี่พศเห็นนะครับว่าก็จะมีทั้งในส่วนของตัวสตูทั้งหมูสตูทั้งเนื้อนะครับจะมีสปาเกตตี้ซึ่งสปาเกตตี้จะผสมผสานกับไส้อั่ว
ครับ อืม ครับ
ที่เป็นสูตรที่เราทำเองครับผมก็จะเป็นคอนเซปต์ของร้าน
แล้วร้านนี้เขาอยู่ใน guidebook นะเป็นหนึ่งที่เป็นร้านแนะนำแล้วถ้าไปเชียงใหม่ต้องไปทานที่ร้านนี้นะครับเพราะว่ามัน
ใช่ครับจะเป็น guidebook ของต่างประเทศครับผม
ข้าวซอยเดี๋ยวนี้แบบว่านะ
อ่ะถูก
อร่อยมันอยู่ที่น้ำด้วยน้ำเนี่ย
อ่ะจริงๆต้องบอกว่าข้าวซอย
เป็นสูตรยังไงอะครับ
ร้านข้าวซอยมีเยอะนะพี่พศแต่บอกว่าร้านที่แบบเด็ดๆอ่ะต้องไม่พลาดนะ
ถ้าดูเนื้อเนี่ยน่าทานมากเนื้อเป็นเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อลายน่อง
ถูก
เนื้อน่องลายครับผม
ลายนะก็มีข้าวซอยไก่ข้าวซอยหมูตุ๋นไส้อั่วเนอะอุ้ยข้าวซอยไส้อั่วไม่เคยเห็นอันนี้เขายังไม่ได้ราดน้ำนะท่านผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวราดน้ำแล้วมันแห้งไง
อืม
นะครับก็มีไส้อั่วไก่เอ้ยไส้
ข้าวซอยน่องไก่ใช่ครับ
ข้าวซอยไก่ นะครับก็
อืม
สนใจโทรไปได้ที่เบอร์อะไรนะครับ
0818127536 ครับ
มี Delivery มีอะไรมั่งเอ่ย
ก็จะมีของ Grab Food มี Robinhood นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าทางคุณลูกค้า
ฮะ
ไม่ได้เข้าไปที่แอปพวกนี้ก็สามารถติดต่อผ่านไลน์แมนให้มารับของที่เราได้ครับผม
นะครับนอกจากที่เชียงใหม่แล้วเขายังมีที่นี่อีกสาขาเจริญนคร28นะฮะเปิดทุกวันพุธถึงวันศุกร์ตั้งแต่
อืม
10:30 นถึง 5:30 นนะครับรับจองโต๊ะได้เลยเสาร์อาทิตย์นะฮะ
อ่า
แล้วเสาร์
สาขาเซ็นทรัลเอมบาสซีนะคะคุณขาชั้น LG นะคะอีทไทยคุณขา
ดิไทย
10 โมงถึง3 ทุ่ม
แล้วก็เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น
เออ
7 นะครับโซน Living House นะครับ
10
เปิดทุกวัน 10 โมงถึง 3 ทุ่มนะฮะหรือว่า
3 ทุ่ม
ออก
ใครอยากทานตอนนี้ก็นี่เลย Delivery Grab Food แล้วก็ Robinhood บอกให้เลยว่าน่าทานมาก
อ่า
ต้องเอาไปราดน้ำก่อนปะ
ถูกต้องแม่แม่ลุย
ใช่ครับ
นะเดี๋ยวเราเธอเอาอันไหนอ่ะฉันขอชิมอันนี้ดีกว่าอันนี้อะไรอะครับ
ไปเลย ได้
อันนี้จะเป็นเนื้อน่องลายครับพี่พศ
อุ้ยเนื้อน่องลาย
เออแต่นี้เรียกว่าเลิศนะคือไม่ต้องบินไกลถึงเชียงใหม่เดี๋ยวนี้เนาะ
อ่ะพี่ราดให้หน่อยเส
คืออยู่กรุงเทพก็ได้กินหมดละ
ได้ครับได้ครับ
เนี่ยเพราะว่า
ตามไปดูเลยคุณ
พอราดน้ำแล้วมันไม่มันแห้งไงเราก็เลยมาราดตรงนี้ร้อนๆ
สดๆกันไปเลย
ใช่แล้ว
สดๆกันไปเลยครับ
คุณแม่ก็มันดูดีมากเลยอะ
น่าทานมากเธอเอาอะไรไก่ป่ะ
แต่หนูอยาก กินนี่หนูอยากกินเนื้อหนูอยากกินไอ้นี่ด้วยกัน อ่ะข้ามแล้วกันนะคะคุณขา
นะ
คุณแม่ชิ้นใหญ่มากนะ
โอ้ยทำไมเนื้อมันใหญ่อย่างนั้นล่ะ
อันนี้อะไรนะสตูหมู
สตูหมู
ใช่ไหมกินเลยนะคะคุณขาหนึ่งสอง
ใช่ ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
สามนะคะ
ครับ
ครับนี่ของพี่พศครับ
นี่น่าทานมากท่านผู้ชมเห็นป่ะอุ้ยเช็ดหน่อย
ครับผม
พี่พศ
ฮะ
หมูคือละลายมาก ละลายไม่ต้องเคี้ยวเลย happy เลยอ่ะอร่อย
นี่ท่านผู้ชม พอราดน้ำแล้ว เห็นไหมน่าทานมากโทรสั่งเลยไม่แพงเท่าไหร่นะครับจานนี้
ถ้าเป็นข้าวซอยเนื้อน่องลายจะอยู่ที่109 บาทครับผม
ถูกมาก
ฮะ
เอ้ยโทษครับ119 บาทโทษที
อุ้ยคุณพี่
119 บาทถูก
ครับผม
ได้กำไรไหมเนี่ย
มาก ที่อื่นต้อง200 400นะฉันเคยไป
ถูกพอ
ครับ
กินน่ะเซ็นทรัลเวิลด์
ขึ้นชื่อว่าเนื้อน่องลายปุ๊บแพงแล้ว
ครับ
นะครับแล้วอันนั้นอะไรเนี่ยที่เป็น
อันนี้ใช่ไหมครับ
อันนู้นน่ะริมสุดก่อน
อันนี้ค่ะ
ริมสุดก็อย่างที่เรียนนะครับว่าด้วยความที่ว่าชื่อเราเป็นข้าวซอยสุวง and Uncle Tom Steakhouse มันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าจะเป็น
ค่ะ
เป็นสเต็ก
สเต็กหมูจิ้มแจ่วเอามา
อ๋
โอ
ผสมผสาน้
ย
อ
กัน
น่าทานมากสเต็กหมูแล้วเนี่ยแหนมนี่ของโปรด
ครับ อันนี้จะเป็นชุดรวมเหนือมินิครับชุดมินิครับผมอันนี้ไส้อั่วที่เราทำเอง
อันนี้เท่าไหร่ชุดรวมเหนือมินิเนี่ย
ชุดรวมเหนืออยู่ที่149 บาทครับ
โอ้ยทำไมมันถูกล่ะ
อืมมีแหนมมีไส้อั่วมีแคบหมูแล้วก็น้ำพริกหนุ่ม
เคยไปทานอย่างเงี้ย200 300เนี่ยแต่ที่นี่ถูกอย่าลืมนะข้าวซอยสุริวงศ์นะฮะก็ติดใครสนใจตอนนี้ก็โทรมาเลย 0818127536 ที่กรุงเทพก็มีนะฮะที่เจริญนครมีเซ็นทรัลแอมบาสซีเซ็นทรัลเวิลด์ส่งเดลิเวอรี่แคฟฟู้ดแล้วก็โรบินฮูดนะฮะ
ถูกแม่ เออ 7536
ก็โทรกันมา
อืม
พวกกินอะไรอยู่เนี่ย
เนื้อเป็นอะไรนะน้อง
เนื้อน่องลายครับ
อุ้ยน้อง เนื้อน่องลายเป็นเนื้อน่องลายเป็นข้าวซอย
โอ้โหน่า
ข้าวซอยเนื้อน่องลาย
เนื้อน่องลายแบบโอ้โหแม่เจ้า
กินมาก นี่พูดไปกี่อย่างกันเนี่ย นี่เทน้ำยังในพวกนั้นน่ะ
ลองดูบอกท่านผู้ชมมีอย่างหนึ่งน่ากินมากนี่น้ำ
เดี๋ยวก่อน อันนี้
ขนมจีน
เงี้ยว
ขนมจีนเงี้ยว
น้ำเงี้ยวครับ
น้ำเงี้ยวอะไร แล้วน้ำอยู่ไหนอะ
นี่ต้องไปตรงนู้นแม่เพราะเดี๋ยวจะ
น้ำเงี้ยว
อ๋อ
แห้ง
ซี่โครงหมูมีดอกกระเจียวไม่ดอกอะไรวะกระเจี๊ยบดอกงิ้วเหรอ
ดอกงิ้วครับ ดอกงิ้วครับดอกงิ้ว
ดอกงิ้ว
ดอกงิ้ว
ดอกงิ้วไม่รู้จักรู้จักแต่ต้น
ขึ้นบ่อยไหม
อ่ะเติมน้ำ
เติมเลยเติม
ครับขึ้นบ่อยไหม
เลยเติมน้ำ
เลยไหมครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
เติมน้ำเลย
อ่ะเติมน้ำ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 
วาวาไปเติมใช่
อ่ะเติมน้ำได้เลยค่ะ
หวานเติมน้ำ แล้วอันนี้กินอันนี้คุยยัง
อันนั้นแบบนั่นสตูหมู
อันไหนคุยบ้างแล้วบ้างอันนี้คุยยัง
อันนี้จะเป็นชุดรวมเหนือมินิครับ
คุยหมดแล้วจะจบรายการอยู่แล้ว
ยัง
มาทำไม
<laughs> เดี๋ยวพี่กินชุดนี้ก่อนแล้วกัน
นี่สตูเนื้อพี่ก้องเ
ได้ครับ
ไหนสตูน
อ้าอันนี้สปาเกตตี้นี่
อันนี้ใช่ครับจะเป็นสปาเกตตี้ราดน้ำด้วยข้าวซอยครับอย่างที่เรียนนะครับว่าเราจะเป็นอะไรที่แบบรวมกับ
ใครเบื่อเส้นเหลืองก็กิน
โอ้โห
ใช่
เส้น
กินเลย
ใช่
สปาเกตตี้ได้
หนูกินเลยพี่ไม่กินเนื้อ
ร่วมสมัยครับ
ร้าน
งั้นหนูกินอันนี้นะพี่พศ อันนี้อันไหนสตูอันไหนข้าวมันไก่ที่ใช่ไก่
อันนี้ข้าวซอยไก่ครับ
โอเคข้าวซอยไก่อย่างนี้
เดินมาเติมน้ำตรงนี้เขายังไม่เติมน้ำ
เติมน้ำเติมน้ำเติมน้ำ
ข้าวซอยสุริวงศ์นะฮะตำนานความอร่อยกว่า 40 ปีนะครับมีหลายสาขาที่เชียงใหม่ก็มีเป็นข้าวซอยสุริวงศ์นะฮะอยู่ตรง
หม้อนี้ครับพี่ก้อง
ประตูท่าแพ
ใช่ครับต้องเรียนพี่พจน์นิดนึงครับในส่วนของตัวที่สาขาที่เชียงใหม่อ่ะตอนนี้เราปิดไปละ
ใช่ไหม ฮะ เอ้าเหรอ
แล้วเรามาเปิดอยู่ที่กรุงเทพ
อืม
อ๋
ที่เดียวเลย
โอ
อตายแล้ว
้อุ้ย
ใช่ครับเรา
เราก็นึก
ตายแล
เป็นรุ่นที่สอ้
อย่างนั้น
ว
ตอนนี้มาเปิดที่กรุงเทพเพราะว่ารุ่นแรกปิดไปแล้วที่เชียงใหม่ก็มาเปิดที่เจริญนคร28 นะฮะ
งครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
เออ
เรียกว่าเป็นรุ่นลูกเลย
เป็นรุ่นลูกเลยครับ
ใช่แล้วก็เซ็นทรัลแอมบาซี
สามสาขา
ใช่ครับ
ใครเดินอยู่ฉันเคยไปกินร้านนี้แต่ฉันไม่รู้จักว่าชื่อร้านอะไรเพราะว่ามันอร่อย
อ่า อ่าถูกต้อง
น้ำมันอะน้ำข้าวซอยอร่อยมากแล้วก็ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น7โซน Living House นะครับ
อ่ะ บัวหวาชิมไหมยังลูก
ไป
ชิมแล้วแม่อันนี้มาเลย
สั่ง Delivery ก็ได้ตอนนี้
สั่งได้ไหม
สั่งได้เลย
เบอร์อะไรเบอร์อะไรพี่พูดที่พี่โย
0818127536นะครับสามารถ จองหรือว่าสอบถามหรือสั่งอาหารที่คุณปุ้มได้เลยครับผม
คุณปุ้มคุณปุ้ม
เน่ยเซ็นทรัล
ครับผีม
อืม
เวิลด์หรือที่ไหนเนี่ย
นี่ที่ไหน
นี่เซ็นทรัลเวิลด์หรืออีทไทย
อันนี้เป็นอีไทยครับเป็นอีไทยครับ
น่าจะอีทไทยนะ
โอ้โห
อร่อยอร่อยฉันเคยสั่งไปกิน
ข้างหน้า
คุณคะดูนะคะนี่ข้าวซอยไก่ใส่น้ำมานะคะคุณดูนะคะคุณดูนะคะที่นี่ก็ใส่พริกค่ะพริกนะคะนี่นะคะนี่ก็ใส่อูผักกาด
ข้าวซอยนี่มันต้องกินกับพวก
อ่า
โอ
ต้นหอมผัก
กระดอง
ใช่ต้นหอม
กาด้ดองนะ
นี่นี่นี่
ผักกาดดองนะครับบีบมะนาวไปนิดนึงถ้าชอบเผ็ดก็สามารถเติมพริกได้
โอ้โหคุณผู้ชมขาคุณผู้ชมขา
100 กว่าบาทเองทำไมมันถูกอย่างนั้นล่ะ
ครับผม
ก็มันจะกำไรหรือพี่พศ
อืม
ไม่รู้ถามพี่เขาสิ
ได้กำไรไหมคะเนี่ย
พี่โย
ก็จริงๆแล้วเราอยากจะเอาข้าวซอยต้นตำรับของคุณแม่ที่หายไปที่มันจะมีช่วงสูญญากาศไปประมาณ10กว่าปีอะครับเอากลับมาเพื่อให้คนรู้จักกันมากขึ้นกว่าเดิมครับ
ค่ะ อืม จริงๆตอนหายไปหลายคนเรียกร้องไหมคะว่าให้กลับมาเถอะกลับมาเถอะ
ก็เรียกร้องแต่ด้วยความที่ว่าตัวผมเองเนี่ยก็ตอนนั้นก็ยังทำงานประจำอยู่ซึ่งปัจจุบันก็ทำงานประจำอยู่นะฮะแต่ด้วยความที่ว่า คุณปุ้มเขาก็ลง
คุณปุ้มคือภรรยา
มาทำเต็มตัวภรรยาใช่ครับลงมือทำเต็มตัวแล้วก็เลยโอเคก็พอมีเวลาทำตรงนี้บ้าง
ก็คุณปุ้มอยู่บ้านเฉยๆไม่รู้จะทำอะไรนะ
โอ้ยตายแล้วเนี่ย
หรือคุณปุ้มไม่อยู่หนูเคลมได้ไหมวันนี้เป็นคุณปุ้ม
ได้ วันนี้มากับคุณปุ้ม
ปุ้มปุ้ยเลย
อันนี้ปุ้มอันนั้นปุ้มอันนี้ปุ้มปุ้ย
ครับ
เออ
นี่
คุณโยคุณ
ถ้าต่างชาติได้ชิมนะพี่ก้อง
เดี๋ยวดูขอลองชิมนี่นะ
ตายไปเลย ตายไปเลยเพราะรสชาติแบบว่า
น้ำพริกหนุ่มแคบหมูเนี่ยนะ
ครับ
ได้แม่
ผม
ข้าวซอยแบบว่า
นี่สตูเนื้อนะ
ซอยกันสุดๆ
ใช่ครับ ผมภูมิใจนำเสนอข้าวไส้อั่วนะครับพี่ก้องเพราะว่าเป็นสูตรที่เราทำเอง
เหรอคะ
ใช่ครับ
อืม รส
สตูก็แบบ โอ๊ย
จะตูรสไหมพี่ปุ้มพูดไปพี่ปุ้มพี่โอ๊ยพูดไป
ครับผม
พูดไปพูดไปพี่จะชิมกัน
ก็
บอกเบอร์พูดไปเรื่อยๆ
ครับผมก็อย่างขออนุญาตทวนอีกรอบนะครับว่าสามารถติดต่อมาได้ในเรื่องของการสั่งอาหารหรือว่าจองโต๊ะนะครับก็คือ
ครับผม
0818127536 นะครับ
ค่ะ
แล้วช่วงนี้เราจะมีโปรโมชั่นไปจนถึงสิ้นเดือนสิงหานะครับถ้าเกิดทานที่ร้านนะครับทานที่ร้านเราลดให้ 10% ในทุกๆเมนูนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าทานครบ500ขึ้นไปนะครับเราจะให้ ข้าวซอยไก่ในราคา1บาท1ชาม1บาทฟรี1ชามต่อ1บิลครับผม
บาทเดียว
บาทเดียวครับผม
ต้องรีบไปนะคุณขาใครสนใจ 0818127536 ค่ะคุณขา
ใช่ครับใช่ครับ
นี่
ไม่บอกเราอยู่ที่ไหนบ้าง
มี3สาขานะคะสาขาเจริญนคร28สาขาเซ็นทรัลเอมบาซีชั้น LG East ไทยนะคะแล้วก็เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น7ค่ะคุณขาเลิศมาก
สำหรับคนที่ไม่ชอบข้าวซอยก็มีนี่นะน้ำเงี้ยว
ใช่มีขนมจีน
น้ำเงี้ยวน่ากินมากน่าทานมาก
นี่ เนี่ย เนี่ย
อร่อยมากแม่
นะแล้วก็มีเนี่ยแหนมมีไส้อั่วแบบชิ้นเบ้อเร่อเลยอ่ะ
นี่อร่อยมากนี่อะไรเนี่ย
ไส้อั่วคุณ
อันนี้จะเป็นสตูหมูฮังการีนกูลาชครับผม
สตูหมู อย่าให้ลองกินแม่ละลายไปเลย
ใช่ใช่และ
แต่น้ำข้าวซอยเขาไม่เหมือนที่อื่นนะมันแบบ
เหมือนไหม
รสมันนัวมากแบบพูดไม่ถูกอ่ะแต่อร่อย
อุ้ย แม่เครื่องเทศแน่นมากเลยอ่ะ
ครับ อย่างที่เรียนนะครับว่าเราจะเน้นที่รสชาติจัดจ้านของเครื่องเทศสมุนไพรซึ่งไม่ต่ำกว่า10ชนิดนะครับผม
มึง ใช่ใช่
เดี๋ยวถ้าชิมตรงนี้เสร็จอยากจะให้ลองชิมสปาเกตตี้ไส้อั่วด้วยนะครับ
ไหนคะไหนไหน
อยู่ตรงกลางนี้เลยครับพี่ก้อง
นะ ท่านผู้ชมสปาเกตตี้ไส้อั่ว
อ่ะใครสนใจคุณขา 0818127536 ค่ะ
สตูคุณรสชาติดีมากเลยอ่ะ
ละลายเลยไหมแม่
โอ้ยสตูดีมาก
เว้ย
เนี่ย
นี่สตูเนื้อก็อร่อย
โอ้ตายแล้ว
มันเป็นรสชาติสตูจริงๆอะเนาะ
ไอ้หวาลองเร็ว
ลองเราแม่อันนี้ดีกว่านี่
โอ้ <laughs> นี่อะไรอ่ะ
อันนี้จะเป็นสเต็กหมู
สเต็กหมูจิ้มแจ่วแม่เขา
จิ้มแจ่ว
ไม่พี่ก้องอันนี้มันเป็นรสชาติสตูจริงๆอ่ะ
บอกว่าสูตรเด็ดเลย
อืม
ฉันอยากจะกินผักดองอ่ะแต่ฉันไม่รู้จะตักยังไง
มันดีอ่ะ อืม
อย่างนี้เหรอ
บอกเบอร์คุณโทรบอกเบอร์
0818127536 ครับติดต่อคุณปุ้มได้เลยครับ
เมียติดต่อเมียคุณ
ติดต่อภรรยาครับ
หนูเหรอ
โปรโมชั่นโปรโมชั่น
โปรโมชั่นก็ทวนอีกรอบนึงนะครับถ้าเกิดทานที่ร้านตรงเจริญนคร 28 นะครับก็ 10% ทุกๆเมนูในส่วนของถ้าเกิดทานครบ500
ค่ะ
บาทขึ้นไปก็ สามารถทานรับข้าวซอยไก่นะครับในราคา1บาทได้ฟรีในต่อ1 บิลนะครับผม
โอ้โห ขายถูกอยู่แล้วยังจะลดแลกแจกแถมอีก
สำหรับรายการนี้โดยเฉพาะครับก้องซดพชร์มูครับผมจนถึง31สิงหาคมนี้นะครับ
เลิศ
นั่งรถไฟฟ้าไปก็ได้นี่
อ่า
ใช่ครับ
ถูก
ใช่ไหม
นั่งรถไฟฟ้าไปก็ได้ใช่ครับ
ต้อง อ่ะรีบเลยคุณ
ไฟฟ้าสาย
ซอย
ขา
สีทองอ่ะ
เจริญนคร 28
ข้าวซอยคุณรสชาตินะมันก็จะไม่เหมือนคนอื่นเนาะ
ใช่ครับอย่างที่เรียนพี่ก้องครับว่ารสชาติเราจะเน้นความจัดจ้านของเครื่องเทศสมุนไพร
อืม เออไม่เหมือนจริง
ครับผม
มันมีซุปด้วยนะซุปมันม่วงเนี่ยท่านผู้ชม
ไหนดูซิ
ใช่ครับเป็นซุปมันม่วงก็จะเป็น signature ของร้านเหมือนกันครับ
ร้านอยู่แถวไหนนะบอกอีกทีเร็ว
ซอยเจริญนคร 28 นะครับผม ให้บริการตั้งแต่วันพุธจนถึงวันศุกร์นะครับ
แล้วเสาร์อาทิตย์อ่ะ
เสาร์อาทิตย์สามารถโทรมาที่ 0818127536 เพื่อทำการจองโต๊ะได้เนื่องจากว่าโต๊ะจะมีจำนวนจำกัดนะครับผมแนะนำให้โทรมาจองก่อนดีกว่าครับ
อืม
ดีแล้วโตเยอะๆคนไม่น่ากินถ้าโตน้อยๆเนี่ยคนอยากกินเข้าแถวอ่ะ
<laughs> ครับผม
พี่พลนี่เลย
อืม
อะไร
สปาเกตตี้แล้วก็ไส้อั่ว
อะไรอ่ะ
อ๋อนี่เหรอที่ไหนนี่อันนี้ที่ไหน
อันนี้จะเป็นที่ตรงเจริญนคร 28 ครับซอยเจริญนคร 28
คุณบ่าวชิมเลยลูก
นี้เลยค่ะ
ใช่
อยู่ไกลจากไอคอนไหม
เออไม่ไกลนะครับประมาณเกือบเกือบ2 กิโล แต่จริงๆมันก็สามารถนั่งรถไฟฟ้ามาลงได้แล้วก็อาจจะต่อแท็กซี่หรือว่าต่อวินมอเตอร์ไซค์มาได้หรือว่าถ้าจะขับรถมาด้วยความที่ว่าซอยเจริญนคร
อืม
28 มันจะแคบไปหน่อยแต่ก็ด้านหน้าเขาจะมีที่ให้บริการที่จอดรถนะครับผม
อืม
อ่าอยู่แล้ว
ครับก็สามารถตรงนั้นได้ใช่ครับ
เป็นไงรสชาติเป็นไงแล้วสิสปาเกตตี้ไส้อั่วคุณอ่ะ
อร่อยมากแม่คือด้วยไส้อั่วเขาอร่อยอยู่แล้วถูกไหม
ขอกินไส้อั่วหน่อยไส้อั่ว
เชิญเลยครับ
ลองเลยแม่
ไส้อั่วเขาดีมาก
ใครจะสั่งตอนนี้มีเดลิเวอรี่ด้วยนะมี GrabFood
แล้วก็โรบินฮูด
แล้วก็โรบินฮูดครับ
0818127536 ค่ะรีบเลยคุณขาบอกเลยว่าเที่ยงนี้ต้องได้กินของอร่อยแล้วค่ะ
ๆไส้อั่วคุณแปลกมากเลยเนาะ
เป็นรสชาติใช่ครับเป็นรสชาติของที่บ้านเลยครับ
มันอร่อยเนาะ อืม
อืม
อืมดี
กินแล้วอยากฟ้อนเลยอ่ะ
ดักฟ้อนเลยด้านนี้อะไรนะอันนี้
อันนี้จะเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวครับสูตรเข้มข้นเหมือนกันครับผมพี่ก้อง
อ่ะให้คุณว่าลองกินไหม
เอาใส่ให้กล้องดูก่อน
อ่ะคุณดูก่อน จานนี้เท่าไหร่ฮะ
ครับผมคือ
เท่าไหร่ราคา
อันนี้ถ้าขนมจีนน้ำเงี้ยวจะอยู่ที่99 บาทครับใช่ครับใช่ครับ
แล้วแม่ดูเขาให้หมูชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งหมูหนึ่ง
ตายแล้ว
จานนั้นเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ใช่ดูหมูชิ้นหนึ่งคุณขา
โอ้ยตายแล้ว
คือบางร้านอ่ะในส่วนของตัวน้ำแกงเขาจะค่อนข้างใสแต่ของเราจะเป็นสูตรเข้มข้นพี่ก้องลองทานได้ครับ
อืม รสมากเลยแต่รสมากๆคืออะไรมั้ย
เอ้าใครเอาแหนมฉันไปไหนเนี่ย
ยิ้มมานี่อยู่นี่อยู่
อ๋อ
เออ
นี่ เมื่อกี้จะเอายกคืนเข้าไป
เก็บเลยยังไงอ่ะ
เมื่อกี้พริกหนุ่มนี่ไง
ฉันจะหยิบซะหน่อยมันหายไปแล้ว
อืม
อืม
คือเมื่อก่อนตอนสมัยของคุณแม่เนี่ยจะมีแต่ในส่วนของข้าวซอยอย่างเดียวครับผมแต่พอประมาณ
อืม
รุ่นลูก
ใช่ครับแล้วก็ช่วงระหว่างรุ่นของคุณแม่เนี่ยจะมีน้องชายของคุณแม่เขาไปเป็นเชฟอยู่ที่อเมริกา
อ่าค่ะ
อ๋อ
แล้วกลับมาครับกลับมาเสร็จปุ๊บก็เลยอ่ะในเมื่อเขาเป็นเชฟแล้วเขาก็จะมีแบบ มีฝีมือเชฟติดกลับมาด้วยก็เลยมาเปิดเป็น Uncle Tom Steakhouse ซึ่งเมื่อก่อนใช่ครับซึ่งเมื่อก่อนที่ร้านที่เชียงใหม่เราก็จะมีพวกสเต็กมีพวกแบบอาหารยุโรปเอา
อ๋อรวมไปเลย
เออ
ค่ะ
มาแจมด้วยใช่ครับมันถึงจะมีสปาเกตตี้ไส้อั่วมันถึงมีซุปพวกนี้ขึ้นมาไงฮะ
ดู
อื
อ๋
อืม
ม
ดูเนื้อ
ครับผม
อ
เนี่ย
นี่แต่โทษนะสตูคุณนี่นะฉันบอกคุณเลยว่ารสชาติแบบอร่อยมาก
อันนี้สูตรของคุณน้าผมเลยครับผม
อืม
เก่งจริง
ครับ
อืม
เพราะไม่ต้องกัดเลยแม่เห็นไหมละลายเลยอะในปะ
หมูรสมาก
ถูก
อืม
ข้าวซอยเนี่ยคนต่างชาติชอบนะมันติดอันดับด้วยป่ะ
เออ
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นอาหารที่คนต่างชาติชอบอันดับสองเลยนะพวกจีนพวกพอได้กินไปแล้วติดใจทุกคนเกาหลงเกาหลี
ใช่ครับ
ถูกว่า
อืม
หากินนะมันง่ายแต่หากินอร่อยมันยาก
ครับ
อืม
ถูกไหมแล้วร้านนี้เราคุณขาโทรเลย 0818127536 ค่ะรีบเลยนะเที่ยงนี้นะ
คุณโยพูดดีมีกี่สาขา
ตอนนี้มี 3 สาขานะครับ สาขาที่1นะครับก็คือที่ซอยเจริญนคร 28 นะครับผมให้บริการตั้งแต่วันพุธถึงวันศุกร์ 10โมงครึ่งถึง5โมงครึ่งสามารถโทรมาจองโต๊ะได้ที่
เออ
0818127536 ในวันเสาร์อาทิตย์นะครับอีกหนึ่งสาขาก็คือที่สาขาเซ็นทรัลเอมบ
อืม
s ซีนะครับอยู่ชั้น LG อีทไทยนะครับให้บริการทุกวัน 10โมงถึง3ทุ่ม
อี
ค่ะ
แล้วก็สาขาที่
ไทย
3 คือเซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 7 นะครับโซน
ค่ะ
Living House นะครับเปิดทุกวันเหมือนกันครับ 10โมงถึง3ทุ่ม
ล่ะแล้วก็อย่าลืมมันมีโปรนะคุณขาโปร
อ่ะบอกว่าไงลูก
เด็ดๆเลย โปรนะคะลด 10% ทุกเมนูคุณขาแล้วก็ทานครบ500นะคะสามารถซื้อข้าวซอยไก่เพียงจานละบาทเดียว
โอ
ใช่ครับต่อ1 บิลครับผม
้ยตายถูกมากทุกสาขาเหรอ
เฉพาะที่สาขาเจริญนคร 28 ทานในร้านครับผมพี่ก้อง
อื มเพราะว่าที่
นี่อันนี้อะไรเนี่ยจานใหญ่ๆ
อันนี้จะเป็นมาโชว์ให้ดูครับว่าเรามี
ว่าหวายกให้กล้องดูหน่อยเซเนี่ยมีข้าวซอยอะไรบ้าง
เนื้อข้าวซอยอะไรบ้าง เราจะมีข้าวซอยไก่นะครับเราจะมีข้าวซอยเนื้อน่องลายจะมีข้าวซอยหมูตุ๋นแล้วก็จะเป็นข้าวซอยไส้อั่วครับ
ไอ้ใจกอยรวมใช่ไหม
ข้าวซอยรวมครับ
จะบอกว่า
เนื้อน่องลายนี่เลิศมากพี่ก้อง
ไหนไหม
เนื้อน่องลายอ่ะ
จะบอกว่า
เนี่ย
ได้แค่สาขาเดียวนะบาทเดียวนั่นน่ะ
ท่านผู้ชมกล้องจำหน่อยเซ่
ทานครบ 500
ทำไมชิ้นใหญ่อย่างเงี้ยเนื้อน่องลายอ่ะ
จานนี้ไหนพี่ว่าจานพวกกินกี่บาทจานนั้น
100 กว่าบาทเอง
อันนี้จะเป็นข้าวซอยเนื้อน่องลายอยู่ที่119 บาทครับ
กำไรเหรอ
ถูกนะกำไรหรอ
ก็อย่างที่เรียนนะครับว่าเราอยากให้ทุกๆคนเขารับรู้ว่า ข้าวซอยต้นตำรับ
อาหารอร่อย
เป็นแบบไหนรสชาติเป็นยังไง
เราเอาสังคมเหรอ
<laughs>
ขายเอาสังคม
ก็เอากำไรด้วยก็ได้ครับ
อ่ะ คุณพี่ค่ะนี่อะไรเอ่ยนี่อะไรเอ่ยนี่
อันนี้จะเป็นสูตรน้ำสลัดจะเป็นน้ำสลัด homemade ของที่ร้านครับผม
ค่ะ
เราจะมี ซอสครีมขาวนะครับมี ซีซ่าสลัดแล้วก็จะมีในส่วนของตัวทาท่าซอสครับ
อืม
อืม
ผมจะมี3 รส
นั่นมันในรูปมีลูกชิ้นด้วยอ่ะ
ลูกชิ้นจะเป็นลักษณะมันจะเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นขึ้นทำขึ้นมาในบางช่วงบางโอกาสเวลาเราจะไปออกอีเวนต์ใน
อืม
ค่ะ
แล้ว
บางอีเวนต์เท่านั้นครับผม
เวลาขยันก็มีลูกชิ้นนะเวลาขี้เกียจก็ไม่มีอุ้ย
ใช่ครับ
อ่ะคุณพี่ย้ำเบอร์อีกครั้งหนึ่งก่อนเร็ว
ครับผมก็สามารถติดต่อได้นะครับช่องทางการติดต่อ 0818127536 นะครับแต่จะมีอยู่ 3 สาขานะครับที่สาขาที่ 1 ซอยเจริญนคร 28 นะครับสาขาที่ 2เซ็นทรัลเอมบ
อืม
s ซีแล้วก็สาขาที่ 3 เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 7 ครับผม
เพราะว่าอร่อยจริงนะเพราะว่าถ้าไม่อร่อยพี่ก็ไม่ให้สามเบรกเลยนะเพราะว่าอาหารอร่อยแล้วก็น่ากินมากแล้วก็
เออ
ถูก
ที่สำคัญคือถูก
ถูกมากแม่
นะครับอย่าลืมไปนี่เลยสาขาเจริญนคร28
อ่า
เซ็นทรัลแอมบาซีนะคะชั้น LGE ไทยแล้วก็เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 7 โซน Living House คุณ
เผ็ด
Living House
ขาอย่าลืมต้องไปกันนะคะกับ
ใช่ สั่งก็ได้แกร็บฟู้ดโรบินฮูดที่เบอร์ ไปเข้าไปในแกร็บฟู้ดแล้วก็ดูเลย พิมพ์ไปอะไรนะข้าวซอยสุริวงศ์
สุริวงศ์ใช่ครับ
ค่ะ
นะครับ
อ่ะแล้ววันนี้
อ่ะอร่อยไหมพี่อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหม
สุริวงศ์นะไม่ใช่สุรวงศ์
อร่อยไหม
อร่อยจนต้องกราบ
ต้องกราบค่ะมอบป้ายไปเลยค่ะ
เอาหม้อป้ายค่ะ ข้าวซอยสุริวงศ์นะฮะ
สุริวงศ์นะครับ
สุริวงศ์
อร่อย
Uncle Tom at Steak House ค่ะคุณขา
โอ้ยตายแล้วน้ำพริกหนุ่มเผ็ดมากเลยแต่มันแซ่บ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณโยที่เอาอาหารอร่อยๆมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันแล้วให้เราได้ชิมกันนะครับ
เออ
อย่าลืมไปใครชอบทานข้าวซอยหรือไม่ชอบข้าวซอยมีน้ำงงน้ำเงี้ยว
มี
โทรไปได้เลยนะครับ 0818127536 วันนี้ขอบคุณคุณโยมากนะ
มีสเต็กด้วย
คุณโยค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแฟนคุณโยนะคะ